แล้วที่เชียงรายเมียแทงผัวทะเลาะกันเรื่องไม่ทำน้ำพริกให้กิน ใครจะคิดว่าเมืองไทยมีข่าวอย่างนี้แต่ก็มีทุกวันนะฮะแค่เรื่องน้ำพริกหนึ่งถ้วยจบลงตรงที่การตายฮะตัดภาพไปดูจุดเกิดเหตุเลยผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งนะฮะในพื้นที่หมู่15ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวปรากฏว่าทันทีที่ไปตรวจสอบคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกคดีนี้เมียแทงผัวเข้าไปเจอร่างเนี่ยนะฮะของพี่บุญสางใช่ไหม
ค่ะ
อายุ 63 ปีถูกเมียแทงตายเนี่ยนะฮะโดยทางด้านของพี่ภรรยาเนี่ยก็คือคุณสุภาพรเห็นบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยบุญสางกับเมียเนี่ยนั่งกินด้วยกันแล้วประเด็นคือตอนทะเลาะเนี่ยผัวอยากกินน้ำพริกปลาทูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เมียก็ไม่ได้หาให้สุดท้ายผัวอยากกินน้ำพริกปลาทูทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเมียหยิบมีดทำครัวปึ๊กเลยฮะจบตายน้ำพริกไม่ต้องกินทำงานศพอย่างเดียวล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องครับทีมข่าวของเรายังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณบุญสางตัดภาพกลับไปวันนี้เลยเพราะว่าวันนี้หลังจากเกิดเรื่องมีเสียงตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาไปคุมตัวทางด้านเมียมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยนะครับวันนี้เดินทางไปที่งานศพใช่ไหม
ค่ะ
ของพี่บุญสางคุณผู้ชมครับโดยงานศพของพี่บุญสางเนี่ยมีการจัดขึ้นที่บ้านเราก็ถามข้อมูลจากฝั่งของน้องสาวผู้ต้องหาอันนี้แหละฮะน่าสนใจเพราะทางน้องสาวของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือน้องเมียนั่นแหละคุณผู้ชมฮะออกมาบอกทะเลาะกันเรื่องน้ำพริกปลาทูจริงๆและถามว่าต้นสายปลายเหตุเรื่องน้ำพริกปลาทูเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงเขาบอกว่าตัวของฝ่ายหญิงคือสุภาพรเนี่ยแกมีอาชีพอะไรนะสุภาพร
สุภาพรนี้มีแกมีอาชีพเป็นเหมือนแม่ค้าค่ะขายของค่ะ
แล้วเข้าใจว่าแกกลับบ้านมาผัวก็กินเหล้าผัวอยากกินน้ำพริกปลาทูใช่ไหม
ใช่เพราะแกทำอาหารตามสั่งอยู่ทำพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผัวเนี่ยก็กลับมาแล้วก็บอกว่าอยากกินน้ำพริกปลาทูแต่เขาก็เมากลับมาด้วยแหละว่าอยากกินน้ำพริกปลาทูทำไมทำแต่อาหารเดิมๆไม่เห็นทำอันอื่นเลยเนี่ยนะคะปรากฏว่าก็เลยมีการทะเลาะกันเมียก็บอกว่า
อ๋อ
ทำเยอะแยะไปหมดกินสิทำไมจะต้องมาน้ำพริกปลาทูหน้าที่สองค่ะทำให้นายบุญส่างเนี่ยพยายามจะเข้าไปทำร้ายนางสาวสุภาพรท้าทายข่มขู่นะคะบอกแทงเลยถ้าแทงไม่ตายกูจะแทงมึงให้ตายนะ
คืออย่างนี้สำคัญตรงนี้หน้าที่2เนี่ยกำลังจะบอกว่าจากข้อมูลคนเห็นเหตุการณ์อ้างว่าฝ่ายเมียเนี่ยเหมือนกับว่าณตอนนั้นเนี่ยหยิบมีดใช่ไหม
ถือมีดทำครัวอยู่ไงคะ
ถือมีดแล้วฮะแล้วผัวก็เมาก็เลยท้าเมียบอกมึงแทงสิ นี่2คดีเหมือนกันเลยนะท้าทายกันถูกไหมคดีเมื่อกี้ก็ท้าทายคดีนี้ก็ปรากฏเมียจับมีดผัวท้ามึงแทงถ้ามึงฆ่ากูไม่ตายมึงตาย เมียก็เลยเอาแหละถ้าอย่างนั้นผัวบอกแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามึงไม่ตายกูตายเมียก็กระซวกเลยคุณผู้ชมฮะ แล้วหลังจากนั้นพอเมียตัดสินใจแทง
ค่ะก็แทงเข้าไปที่หน้าอกของทางด้านนายบุญส่างค่ะ จนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดคนที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็คือน้องสาวของผู้ต้องหาเองนะฮะคุณสายสวาทบอกปมทั้งหมดคือเรื่องน้ำพริกปลาทูจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าตอนที่เขาฆ่ากันตายเนี่ยตัวเองก็อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่กล้าวิ่งไปดูเพราะกลัวฮะ
คือแกไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะให้มันโดนคือแกอยากให้แฟนแกหยุด
อืม
มากกว่าบ่ได้ตั้งบ่มีเจตนาที่จะให้ถึงแกชีวิตประมาณนี้
อืม
คือ อยากให้ฟังสามีแกหยุดกระทำกับแกมากกว่า
ว่ายืนยันว่าที่ผ่านมาก็คือไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายกันถูกไหมคะ
มามี
อืม
ครั้งนี้รุนแรงมาก
อืมแล้วปกติฝั่งพี่เขยเขาเป็นคนแบบยอมภรรยาไหมคะ
ยอม
ยอมมาตลอดอืม
อยู่ แต่จะมีแต่ คำอู้ที่ ยอกเล่นเวลาเมา
อืม
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันลูกของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือคุณประสิทธิ์วันนี้ก็เปิดใจกับเราเหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆ คือเหตุการณ์ที่คุณพ่อเสียชีวิตนะฮะทราบว่าคนที่กระทำก็คือคุณแม่ทำให้ตอนนี้ตอบอะไรไม่ถูกเลยเพราะพ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำเนี่ยนะครับเข้าใจว่าคุณแม่น่าจะพลั้งมือด้วยแหละตอนที่เกิดเรื่องเป็นอารมณ์ชั่ววูบแล้วคุณแม่อาจจะป้องกันตัวนะครับเพราะว่าคุณพ่อเมาเข้ามาเหตุการณ์นี้คนในครอบครัวต้องใช้เวลาในการเยียวยาสภาพจิตใจพยายามไปถามแม่บอกแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ถึงแทงพ่อเห็นบอกว่าแม่ไม่ยอมบอกอะไรเลยแล้วแม่ก็เสียใจแม่เอาแต่ซึมแม่ไม่คุยกับใครทั้งสิ้น คนเป็นลูกอ่ะคุณผู้ชมน่าเห็นใจคนกลางที่สุดบอกยังไงผมก็ยังรักแม่เหมือนเดิมและผมก็จะจัดงานศพพ่อให้ดีที่สุดถือว่าเป็นการทำกับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
อยู่กับ คุณพ่อแล้ว
แค่รู้ว่าพ่อเสียก็ รีบเลิกงานมาก็ กลับมาทันที
อืมค่ะ แล้วพอทราบแล้วว่าฝั่งคุณแม่เป็นคนที่ กระทำแทงคุณพ่ออะค่ะรู้สึกยังไงอะคะตอนนั้น
พูดไม่ออกครับ
อืม ปกติทั้งสองท่านนี่เขาทะเลาะกันบ่อยไหมคะ
ก็ประมาณนึง
อืมแต่เขาไม่เคยลงมือทำร้ายร่างกายกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเขามีปาก
ก็ ประมาณนึงนะ
กันบ่อยไหมคะ แต่เขาไม่เคยลงมือทำร้ายร่างกายกันเลยใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีปากเสียงบ่อยไหมเพราะว่า